นี่ทำน้ำแข็งใสดีกว่า 5 บาทค่ะ
นี่ค่ะ อ้าว ทำไมไม่มีนมอะคะ
อ้าว ก็ร้านตองติงไม่ใส่นมไง
โห ทุกร้านเขาใส่นมกันทั้งนั้นเลยค่ะ
บอกแล้วว่าร้านตองติงน้ำแข็งใสไม่ใส่นม
โห งั้นหนูไม่กินแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ แล้วเดี๋ยวพรุ่งเนี้ยใส่นมให้โอเคปะแต่ขอคิดเพิ่มบาทหนึ่งนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค บาย ในบ้านมีนมไหมเนี่ย เฮ้ย มีพอดีเลย อี กลิ่นนมบูดอะ แต่ว่าใช้แก้ขัดไปก่อนได้ละมั้ง ไม่กี่วันก็คงจะหมด
พี่วิน
ฮะ ว่าไง
ไปกินน้ำแข็งใสร้านตองติงกันไหม
น้ำแข็งใสร้านตองติงเหรอ เออพี่อยากกินพอดีเลยไป
ไป
อันน้ำแข็งใสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
ใส่นมเพิ่มไหมคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
แต่ว่าใส่นมเพิ่มอีกแค่1 บาทเองอะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ใส่เถอะนะ
ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่
ใส่เถอะใส่เถอะอร่อยนะ
ไม่ใส่
ใส่ไปเถอะ
ใส่ก็ได้
จะได้กินสักทีใส่ก็ได้ครับ
โอเคค่ะเพิ่มอีก1 บาทนะ
ครับผม
เอาเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ
นี่ค่ะ
6 บาทค่ะ
เนี่ยครับ
ขอบคุณนะคะ
น่ากินอ่ะ
ไป
ไป
แค่ขายนมบูดก็ได้ตังค์เพิ่มละ น้ำแข็งใสไหมคะ น้ำแข็งใสค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินน้ำแข็งใสแล้วนะคะ
หมูน้ำแข็งใส
อร่อย
โอ้โหอร่อยมาก
อร่อยมาก
น้ำแข็งใสไหมคะ
เจ๊ค่ะ เอาน้ำแข็งใส่ถ้วยหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยแต่ว่าถ้าใส่นมเพิ่ม1 บาทนะคะ
เอาค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวใส่นมเพิ่มให้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
เอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอคะ
ค่ะ เอาเยอะๆเลยค่ะ
เท่านี้พอไหมคะ
เอาอีกค่ะ
เอาอีกเหรอคะ
ค่ะ เอาเยอะๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ
โห
พอหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
พอแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้ช้อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
หุยงั้นคิดเงินเพิ่ม20 บาทดีกว่า ไม่มีตังค์จ่ายแน่เลย คือว่าขอคิดเงินเพิ่มได้ไหมคะ จาก6 บาทเป็น20 บาท พอดีว่าใส่นมเยอะอะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
โอ้โห อะไรอ่ะนึกว่าไม่มีตังค์จ่ายอ่ะ นี้ทำไงดีเนี่ย แกล้งเดินชนดีกว่า จะได้ไม่ต้องท้องเสียเพราะนมบูดหรอก ขออนุญาตเก็บร้านหน่อยนะคะ
ค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
ขอโทษนะคะ
งั้นเดี๋ยวทำให้ใหม่นะคะ
ค่ะค่ะ
โอ้ โอ้
โอ๊ย
ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้องไปหมดเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็เมื่อวานไปกินน้ำแข็งใสร้านตองติงเนี่ยตื่นมาปวดท้องไปหมดเลย
ใช่
ไม่จริงนะคะ คุณไปกินร้านอื่นมาหรือเปล่าน้องมากินร้านอื่นหรือเปล่าแล้วมาว่าร้านพี่เนี่ย
หนูไม่ได้กินเลยค่ะวันนั้นหนูไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยกินแค่น้ำแข็งใสร้านพี่เนี่ยร้านเดียว
โอ๊ยปวดไปหมดเลยเนี่ย
อี นี่มันนมบูดนี่
ไหน บูด
โอ้โห
ไม่จริงนะไม่จริงนะมันไม่ใช่นมบูดมันเป็นแค่
โอ้โหนมบูดอ่ะ แล้วทำไมทำแบบนี้ทำไมเอาของแบบนี้มาขายอ่ะ
แล้วทำไมไม่ลองกินดูอ่ะ
หนูรู้แล้วค่ะว่าหนูปวดท้องได้ยังไงเพราะว่าหนูอ่ะกินนมร้านพี่ไงคะ
โอ้โหทำไมเอาของแบบนี้มาขายลูกค้า
พี่ขอโทษละกัน จริงๆที่ทำแบบเนี้ยไปอ่ะเพราะว่าไม่เวลาไปซื้อนมอ่ะแล้วก็เห็นว่าที่บ้านอ่ะมีนมบูดอยู่แล้วก็ไม่ได้คิดไต่ตองให้ดีก่อนขอโทษด้วยนะ
วันหลังพี่ก็อย่ามาทำแบบนี้กับคนอื่นเองนะคะ
อย่าเห็นแก่ตัวอย่าอยากได้เงินจนทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย
ดีนะที่เป็นพวกเราอ่ะไม่งั้นอ่ะร้านเจ๊งไปแล้ว
ค่ะขอโทษนะคะจะไม่ทำแล้วค่ะ
ให้โอกาสแล้วนะวันหลังอย่าไปทำกับใครอีกนะ
อืมใช่ค่ะ
เออไปเถอะ
ปะ
ขอโทษด้วยนะคะ ไม่น่าเลย เก็บร้านก็ได้